คือเวลาถ่ายแล้วคุณมีแบบวิธีการที่จะแบบฮิวใจตัวเองหรือว่าชาร์จแบตตัวเองด้วยการไปเดินห้างจริงหรือเปล่ากับภาพยนตร์เรื่องนี้ความสุขของคุณคือการเดินห้างเหรอ
พี่เต๋อเขาชอบมาก
จริงๆแล้ว กินไอติมมากกว่า ผมชอบกินไอติมครับ
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าคือพอเราไปอยู่ในป่าเนี่ยสัญญาณก็ไม่มีแล้วมันมันเดินทางไปไกลมากครับ
ถ่ายที่ไหนครับ
ทองผาภูมิครับเพราะว่าที่นั่นที่นั่นไปจริงๆไม่ได้เพราะมันเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์
อ๋อ อ๋อโอเคเขาห้ามเขาห้ามเข้า
บางทีเข้าไปมันจะเข้าไปทำลายอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบเออไปถ่ายที่ที่นู่นซึ่งก็ลึกเป็นป่าที่ลึก
พี่การ
ครับ
มากๆครับไปข้างในเป็นเหมืองไปอะไรเงี้ยเดินทางทีนึงก็เป็นชั่วโมงอยู่อะไรเงี้ย
ฮะ อ่า
แล้วก็ห้างที่ใกล้บริเวณนั้นก็มีแค่ห้างเดียวที่
อ่า
ที่เป็นห้างนั้นนะครับ
ก็คุณก็ต้องไปเพื่อไปกินไอติม
ใช่ครับทุกวันแบบเลิกแบบสองทุ่มอย่างเงี้ยก็ไป
เพื่อไปนั่งกินไอติม
ไปกินไอติม
คุณคุณกับพนักงานที่นั่นหรือยังฮะ
มันมีวันหนึ่งนิชาก็เดินข้างหลังผมใช่ปะ
ใช่ใช่
เออ
ผมมาเดินนำไปแล้วเออแล้วก็เหมือนเขาก็คุยอะไรให้นิชาได้ยินไงไม่รู้
อ๋อ คือเขาเหมือนมีคนทักว่า เฮ้ย นี่ไง มาพี่เต๋อพี่เต๋ออะไรอย่างเงี้ย แล้วพนักงานเขาก็คุยกันอ่ะเอ้ย มาทุกวัน มาทุกวัน เดี๋ยวเดี๋ยวก็เจออีกอย่างเงี้ย
ซึ่งผมไปทุกวันจริง
ไปทุกวันจริง
ไปทุกวันจริงครับ
แล้วแล้วนิชานิชาไปไปไปห้างกับพี่เต๋อด้วย
ไปค่ะ ก็ไปกินปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่คือคือหนูรู้สึกว่าเวลาเราทำงานเหนื่อยเราต้องกินให้สะใจด้วย
มันแต่มันต้องกินจริงครับ
จริงเหรอ
เพราะมันมันเหนื่อยมากมันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ตั้งความหวังอะเฮ้ยเอาวะวันนี้เราจะได้ไปกินไอติมถ่ายเสร็จจะได้ไปกินกัน
ใช่มัน มันเหนื่อยมาก
อ่าเหมือน set goal set goal นะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ว่าเฮ้ยมันจะได้มีแรงใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำสิ่งที่เราชอบกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ก็เลยไปโป๊บไป